เป็นกระดาษใดๆ
ซงคังและลายเซ็น
อุ้ย
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมา unbox กันค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม My Demon นะคะทุกคนถ้าเกิดใครได้ดูรู้ไหมคะว่าใครเป็นพระเอกเรื่องนี้ ซงคังเนี่ยเราก็ถือแล้ว ว้าว ปีศาจ คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย อันไหนก่อน อันนี้ก่อนละกัน ลูก เออ ว้าว แต่อันนี้ไม่ได้อยู่ในซีรีส์นะ เหมือนพระเอกนางเอกเขาถ่ายเล่นแน่ๆเลย เขามีให้เยอะมาก แสดงว่าเขาให้รูปมาเยอะมาก ซงคังหมดเลยซงคังหมดเลย ทุกคน จะบ้าตาย อันนี้คืออะไร อ่า โปสเตอร์อย่างนี้ อันนี้ก็คือตุ๊กตา Demon นะคะทุกคน เออ
อุ้ย
นี่ ต่อมาอันนี้คือเป็นสายนะทุกคน มีให้สองสี ห้อยบัตร แน่ๆ มีสีดำ อันนี้สีชมพู อ่ะ สุดท้าย อันนี้เป็นจดหมาย สิ่งแรกคืออันนี้
พัฒนา
หรอ เขาเรียกเหมือนผ้าเช็ดหน้าหรอ
ไม่รู้
มันเช็ดหน้าได้หรอ เอ๊ะ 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 อ๋อ คือบัตร อ๋อ อันนี้ก็คือห้อยอย่างนี้หรอ
อ่า
ถูกไหม
นี่
อ่า มันไม่ใช่บัตร อ๋อ ไม่มีอะไร อ๋อ นี่คือเพลงที่ร้องในละคร ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์
อะไรอ่ะ เป็นกระดาษใดๆ
ซงคังและลายเซ็น
อุ้ย
ฮะ มีสองลายเซ็น
ไหน
ตรงนี้ด้วย
เอา
แสดงว่ามีของนางเอกตรงนึงเหรอ
เออใช่
ของซงคัง
ความพยายาม